ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลอง สหายลุงพล บรรยากาศ ดูบรรยากาศวันนี้ฝนตกนะคะ ดูบรรยากาศรอบๆ บ้าน เป็นยังไง รถ <laughs> ไม่ได้ถือเงินมา เจ๊กับเจ๊โลด บรรยากาศตอนเช้า ฝนตก บรรยากาศ โอ้ น้ำ ฝนตก ไปส่องดูตาลี ตาลีขายหมู <laughs> นอนเพิ่งตื่น ฮะ ใช่ <laughs> ดังเปี้ยง
คุณนาย อะไรจ๊ะ
อะไรไม่ถือเงินมาเว้ย
คุณนายไม่ถือเงินมา โอเค
ยืมอายมก็ได้ บ่ยาก
ได้ แค่นั้นแหละจ๊ะ
อยากกินตับอะ
2 บาท
ขีด ขีด
<laughs> 2 บาท
4 ขีด
เดี๋ยวพาไปดำนาซอยหน่อยเด้อ เดี๋ยวบอก
เมื่อไหร่บอกมานะ
70 บาทแค่เนี้ย
ครับ
โอ้ คือน้อยแท้
สี่
อาเซียขายหมูเว้ย
ครับ
ขายแพงด้วย
ไม่แพง
อย่าพึ่งแม่
ไม่แพง
เฮ้ย บ่แม่นเห็ดออกบ่วะ เฮ้ย อย่าพา แม่นเห็ดออกบ่
นั่นละเอาละ
คือฮ้อนไปเบิ่งเนาะบัดนี้
อันนั้นออกไหม
เห็ดอะไร
เห็ด
นี่เดี๋ยวไปเบิ่ง
ไหน แค่เนี้ย
100 ใช่ 6 ขีด แถมให้นะ แถมให้นะเจ๊เนี่ย
เวรกรรมแล้วบัดนี้ ตับมันน่ะนะคอยอยู่ได้นะ
ตีเลย
เอาหนังมาให้กว่าเด้อ
จ้า
โลละ 30 มันบอก
40 อุ้ย ลดไปเรื่อยๆ เอา
ลี
ตับนะเจ๊
เอาหนังนาๆ น่ะ
เอาเบิดนั่นนะ ตับนะ
หนังตรงท้องมันควรไม่เอาแล้ว มันบาง
อีหยังบัดนี้
100 เจ๊
แถมให้แน่
แถมอะไรเจ๊ เอา
แถมหนัง
หนังอะไรจ๊ะ หนังนี่เหรอ หนังคน
คือบ่แถม
หนังคนก็เอา
แถม แถมเหมือนกันนะ
เดี๋ยวไปยืมเงินอายมกันเด้อ แล้วค่อยมาให้ค่ะ ยม อายม ยืมได้เงิน 100 ไม่ถือเงินมา เงิน เงินนะจ๊ะ ซื้อหมูซื้อหมานี่ แมว นี่แกเป็นแมวบ่ นะ ขอบคุณค่ะ
พรุ่งนี้นะ หนังใช่ไหม ขอบคุณครับ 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 เงินเจ๊ใหญ่ซื้อเจ๊
โอ้ย สาธุ สาธุ ตับไตไส้พุง อยากกินตับ กินตับ กินตับ กินตับ
คนหนึ่งเด้สะ กันเปิดยังไม่เป็นห้ามันแหนมเอ้ย มันเปิดเป็นเลยเด้อ
อีหยัง แล้วดำนาน่ะ
ยัง เอามาต่อ
เดียว ชูเจ้าจ้างวันเทะเล
ไม่ อู่เนี่ยก็ 300
เอ้ย บ้านกกตูมบ้าน 300 ไม่ได้ เขาไม่ได้จ้าง 300 400 เขาว่า โอ้ย คนบ่เอาหรอกค่ะ 400 นะ ค่อยดำเอา
ถ้าเขาด้วยเขายังมาไปดำโจ้
เออ
ค่อยเลี้ยวก่อน มาพี่มา มาพี่มา มา
ต่อ น่ารักจังเลยผมนั่นน่ะ หลานสาวน้อยนี่นะ หลานสาวน้อยเด้อ ยุงครบใช่ปะ
เบิ่งยามเอาเด้อแม่ เบิ่งรถไฟต่อเดียวนี่
นั่น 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 เออ มา มา ยายถ่ายเอานี่ นั่น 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 ชนเร็ว เว้ย เอาจับมา จับมา เอาออกมานี่ นี่หนู หนู หัน รุดเลยน่ะ พูน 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 อ้าว ตกแล้วค่ะ รถประจำทางไปแล้วอ่ะ ไม่ได้คลิปได้ขับ ฉันนอนตายไป เออ บ่ ตามเจ้าจับ
ตามเจ้าจับ
ได้เขียนเพิ่มแม่น้ำผล
เขียนตกหล่นตกก่อยนี่ล่ะ
ตกหล่นให้นะบ่เฮ้ย ของตาทาคือบ่ลำไรวะ
แล้วแม่ละเมตุกบ่
ตกคือ เฮ้ย มันมีใบเพลออยู่แต่ให้แต่นาผู้ยังไม่ได้อ่าน ใบที่เขามาปิดติดนั่นล่ะ เออ
เนี่ยหูเขาดอก
ตกหล่นนะมา ติด เออ หิบเอาไปเบิดใช่ บ่ต้องได้กินหยังเลย ข้อยว่า อยากหยุดใหญ่ เออ อยากหยุดก็หิบหยุดไปซะ โพดแล้ว อย่าสิให้มันมีหยังกิน กูไปหากินที่อื่นก็ได้วะ
กินก่อยบ่
กินก่อยกินมันตามดงตามป่า ไปแล้วแม่เขาซื้อแล้วพัดอยู่เอ้ยพุเลอ มันระเบิดเงินอยู่หลายนะ ไปดีกว่านะคะ นี่เสร็จสรรพเรียบร้อย ซื้อหมูไปให้ตาถาปิ้งค่ะนี่ ตับหมูนะคะ ยายชอบกินตับหมู ก็เลย 100 บาททั้งตับทั้งหัวใจ เอาไปเลย กินเลยทั้งตับทั้งหัวใจ มันเป็นจังใดแท้ ก็เดินเข้าซอยไป เอ้า บ้านยาย บ้านยายก็ยังบ่เสร็จ เสร็จแต่ห้องส่วนตัว ต่อออกมาอีก เดี๋ยวไปดูตาถาหน่อย ตาทำอะไร พี่เตี้ยคะ นี่ตับหมูค่ะ ซื้อมาแล้ว เดี๋ยวจะเอาถ่านใส่ เอาถ่านใส่ให้พี่เตี้ยปิ้งหมู ใหญ่บ่ เอ้ย มึงมาหน่อยนี่ก็ได้ มักเลย ไปหั่นเลย ตาลีบอกว่า เจ๊มาซื้อหมูแน่ อ้าว ไม่ได้ถือเงินมา ก็เลยยืมเงินอายมนี่ 100 เขาให้ถือเนาะ ติด ใจเย็นๆ ดิ ผมทำไมมันหยึงแท้
โอ้ย
ไหนดูหน้าสิ บ่ต้องเฮ็ดอีสังมากมายดอก มันติดอยู่ ไปหมักหมูนู่นไป หมักตับหมูพู้น ฮะ ยายก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้คุณยายด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ บักลียังบ่ตื่น ฮะ